Monster Paradise ตอนที่ 35 ฝูงห่าน หลินฮวงกำลังขว้างปาหินเล่นในยามค่ำคืน บางทีมันอาจเป็นเพราะชาที่ทำให้เขาตื่นตัว วันต่อมา มันเป็นเวลา9 โมงเช้าเมื่อเขาตื่นขึ้น หลินฮวงได้เก็บของและกินอาหารเช้า จากนั้นเขาก็เรียกไปมาและเดินทางต่อ เสวียหลูได้รักษากรงล้อชีวิตที่แตกหักของเขา หลินฮวงจึงสามารถสัมผัสได้ถึงพลังชีวิตที่ลดลงช้ากว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด และมันยังมีพัฒนาการบางอย่างภายในร่างกายของเขาอีกด้วย ด้วยความสามารถที่แข็งแกร่งขึ้นนี้ หลินฮวงจึงรู้สึกว่าร่างกายเขาไม่ได้อ่อนแอไปกว่านักล่าสำรองระดับเหล็กเลย เขาสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วกว่าเดิม ภายในเวลา 4 ชั่วโมง เขาก็ปีนได้ถึง 700 เมตร ที่สูงเหนือระดับน้ำทะเล 5,500 เมตร ก่อนที่หลินฮวงจะได้พักผ่อน ฝูงนกสีขาวขนาดใหญ่ก็ได้บินมาทางเขา หลินฮวงสามารถตระหนักถึงพวกมันได้จากที่ไกล พวกมันคือห่านขนขาว พวกมันเองก็เป็นมอนสเตอร์กลายพันธุ์ชนิดหนึ่ง พวกมันจะล่าปลาเป็นอาหารหลักของพวกมัน และไม่เคยจะยั่วยุสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่กว่า อย่างไรก็ตาม พวกมันไม่ได้กลัวมนุษย์ ภายใต้สถานการณ์ปกติ หลินฮวงจะไม่สนใจ แต่เพราะเสวียหลูได้บอกเขาให้ระมัดระวัง ดังนั้นเขาจึงตั้งท่าป้องกันขึ้น ห่านขนขาวมันมีขนาดใหญ่ มันมีปีกกว้างประมาณ 5 เมตร เมื่อพวกมันสยายปีก พวกมันแข็งแกร่งพอที่จะคว้ามนุษย์ด้วยกรงเล็บพวกมัน พวกมันอาจจะถูกควบคุมโดยมอนสเตอร์ที่เหนือธรรมชาติ ดังที่เสวียหลูได้กล่าวถึง มอนสเตอร์ที่จะควบคุมจิตใจของพวกมันเพื่อล่าอาหาร ไปเร็วเข้าขุดหลุม หลินฮวงตะโกน ฝูงห่านที่กำลังเข้ามาใกล้พวกเขาดูโกรธ เขาต้องทำให้ตัวเขาปลอดภัย พวกเขาอยู่ที่ระดับความสูงประมาณ 5,000 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล แต่หลินฮวงไม่มีปีกที่จะบินไปได้ทุกที่ และหากเขาสูญเสียสมดุล และล่วงหล่น เขาจะตายอย่างแน่นอน ทันทีที่ไปขุดถ้ำ หลินฮวงก็เหยียดมือซ้ายเขาเพื่อจับหน้าผา ขณะที่กุมปืนไว้ในมือขวา เขาหันล่างไปโจมตีห่านที่เข้ามาใกล้ หลังจากที่ยิงไปหลายนัด ห่านขนขาวบางตัวก็ร่ำร้องด้วยความเจ็บปวด แต่ก็ตระหนักว่ากระสุนไม่สามารถทำร้ายพวกมันได้ และพวกมันก็ได้พุ่งเข้าใส่หลินฮวงอีกครั้ง ไปได้เดินเข้าไปในหลุมแล้ว แต่มันก็ยังอยู่ห่างจากหลินฮวงหลายเมตร หลุมไม่ได้ลึก และไปไม่อาจขุดได้อีกต่อไป มีห่านขนขาวหลายตัวได้บินโฉบลงมา เพื่อที่จะคว้าจับหลินฮวง หลินฮวงไม่มีที่ให้หลบ และเขาเฝ้ามองมันอย่างไร้ความหวัง ขณะที่กรงเล็บได้ผุดโผล่จากเท้าพวกมัน และคว้าตัวเขา ในขณะนั้นเองเลือดก็กระจายไปทั่วอากาศ หัวของห่านขนขาวที่คว้าตัวเขาไว้ ได้กลิ้งตกลงไปบนหน้าผา หลินฮวงสัมผัสได้ว่ามีบางสิ่งที่กำลังคว้าเอวเขา ขณะที่เขามองลงมา เขาก็เห็นชั้นพลังโลหิตของไปที่กำลังดึงเขาเข้าไปในหลุม หลินฮวงพยายามที่จะดิ้นให้หลุด แต่เขาก็เลือกที่จะเชื่อไปแทน เขาปล่อยมือซ้ายของเขาออกจากหน้าผา เมื่อเขายิงใส่ห่าน และในไม่ช้า เขาก็สัมผัสได้ถึงพลังอันแข็งแกร่งที่ดึงเขาเข้าไปในถ้ำ หลินฮวงรู้สึกปลอดภัยเมื่อร่างกายของเขาสัมผัสกับพื้นถ้ำ ขอบคุณ เขาพูดขณะที่เขาลุกขึ้นยืนในถ้ำและขอบคุณไป จากนั้นเขาก็เดินออกจากถ้ำ ฝูงห่านขนขาวยังไม่จากไป พวกมันพยายามที่จะขีดข่วนถ้ำ เมื่อพวกมันเห็นหัวของหลินฮวงโผล่ออกมาจากทางเข้าถ้ำ หลินฮวงถอยหลังกลับไป 2-3 ก้าว เนื่องจากมันไม่ปลอดภัย ไปได้ขุดถ้ำลึก 2 เมตร กว้าง 2 เมตร มันจะเป็นไปไม่ได้สำหรับพวกมันที่จะเข้ามาด้วยร่างกายอันใหญ่โต อย่างไรก็ตาม ห่านขนขาวดูเหมือนจะเพลิดเพลินกับการทรมาน เพราะพวกมันได้ผลักดันตัวพวกมันเองเข้ามา ยิ่งพวกมันพยายามเท่าไหร่ มันก็ยิ่งได้รับบาดเจ็บจากขอบถ้ำที่แหลมคม ห่านยังคงพยายาม แม้ว่าจะผ่านไป2 ชั่วโมง หรือ3 ชั่วโมง พวกมันก็ยังคงอยู่นอกถ้ำ และเมื่อเวลาได้ผ่านพ้นไป จำนวนของพวกมันก็เพิ่มขึ้น บ้าเอ้ย พวกมันได้ปิดกั้นทางออกของฉัน หลินฮวงได้ยึดติดกับความคิดในทันที มีวิดีโอจำนวนมากที่อัปโหลดทางออนไลน์ เกี่ยวกับคนที่ถูกรังแกโดยห่าน และถึงแม้ว่าพวกเขาจะดูตลกในเวลานั้น เขาก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับเขาบนหน้าผา มันเป็นสถานการณ์ที่เลวร้าย แทนที่จะเป็นเรื่องตลก หลินฮวงปวดหัวเล็กน้อย เกอีเกิล17 มันไม่ได้ผลกับฝูงห่านขนขาว และทำให้เรื่องราวเลวร้ายลง เขาได้ยิงใส่ตัวห่านตัวเดิมไปถึง4 นัด แต่นั่นก็ไม่พอที่จะฆ่ามัน แม้ว่าไปจะยกระดับความสามารถของมันโดยการใช้พลังโลหิต พลังโลหิตมันก็ยืดออกไปได้เพียง 20 เมตรเท่านั้น มันไม่ไกลพอที่จะยื่นออกไปนอกถ้ำ พวกเขาได้รออีก3 ชั่วโมง ท้องฟ้าก็ได้มืดลง หลินฮวงได้กวาดสายตาออกไปนอกถ้ำเพื่อตรวจสอบฝูงห่านขนขาว โชคไม่ดี พวกมันยังคงอยู่ที่นั่น มันดูเหมือนว่าพวกมันจะไม่ไปไหน หากพวกมันกำลังปิดกั้นเส้นทางฉัน แล้วฉันจะเดินต่อไปได้ยังไง หลินฮวงไต่ตอง ทันใดนั้น เขาก็เบี่ยงสายตาไปทางด้านในถ้ำ เมือง 7D121 มันตั้งอยู่อีกฟากของเทือกเขาแอล นั่นหมายความว่า หากเราขุดลึกลงไปอีกด้านของเทือกเขาแอล พวกเราก็จะสามารถไปถึงเมืองได้โดยใช้เส้นทางผ่านถ้ำนี้ เสียงกู่ร้องมันดังมาจากฝูงห่านขนขาว และขัดจังหวะความคิดของหลินฮวง หลินฮวงโผล่หัวออกจากถ้ำเงียบๆ เพื่อมองดูสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ฝูงห่านกว่า100 ตัวเริ่มหนีทันทีเมื่อเห็นนกยักษ์สีดำได้บินเข้ามาใกล้พวกมัน หลินฮวงตระหนักถึงมัน มันคือนกยักษ์ที่รู้จักกันในนามเหยี่ยวผาดำ ร่างของมันยาวประมาณ 30 เมตร และปีกมันกว้างถึง 50 เมตร มันเป็นสัตว์ขนาดมหึมาที่ใหญ่กว่าไทยแลนด์ ขึ้นอยู่กับขนาดของมัน มันเกือบจะถึงระดับทองแดง ฝูงห่านขนขาวไม่ได้สูงในสายตาอีกต่อไป เหยี่ยวผาดำไม่ได้โจมตีแต่กลับใช้กรงเล็บที่แหลมคมแทน มันจับไปด้านบนของปากถ้ำก่อนที่จะออกมองเข้าไปในถ้ำ หลินฮวงกับเหยี่ยวผาดำก็ได้สบตากัน Monster Paradise ตอนที่ 36 ยอดเขาหิมะ นกหลายตัวเริ่มที่จะกรีดร้องอย่างหวาดกลัวในบริเวณเทือกเขาหิมะ และพวกมันก็เริ่มบินหนีไป เหยี่ยวผาดำตนนี้ถูกพิจารณาให้เป็นนักล่าชั้นบนสุดของเขตนี้ มันเปิดปากของมัน และพยายามจ้องไปยังดวงตาของหลินฮวง เมื่อพวกเขาได้สบตากัน หลินฮวงถอยกลับไปยังใจกลางถ้ำทันที และก็บรรจุกระสุนด้วยความเร็ว เขาเล็งปืนไปยังปากถ้ำรอเปิดฉากยิง เหยี่ยวผาดำได้ใช้จะงอยปากมันกระแทกไปยังด้านบนของหน้าผาด้วยความแรง และผาก็ได้ยุบลง เผยให้เห็นทางเข้าด้านบนของถ้ำ หลินฮวงสามารถสัมผัสได้ถึงถ้ำที่สั่นสะเทือน ไปเมื่อเหยี่ยวได้เข้ามาใกล้ เล็งไปที่หัวและดวงตามัน หลินฮวงวางแผน ดวงตาของมันคือส่วนที่อ่อนแอที่สุดของร่างกาย แต่มันถูกปกคลุมไปด้วยขนแข็ง นั่นทำให้มันยากที่จะโจมตีดวงตาของมันได้ ความเป็นไปได้ที่จะฆ่ามันด้วยกระสุนเจาะเกราะ เพียงหนึ่งนัดมันช่างเล็กน้อย แต่หลินฮวงต้องการที่จะยิงดวงตามันด้วยกระสุนที่เหลืออีก4นัด เพื่อให้เกิดผลกระทบสูงสุด เหยี่ยวผาดำตระหนักว่าถ้ำไม่ได้แข็งแรงมากนัก เมื่อมันสามารถเจาะรูได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ดังนั้นมันจึงเริ่มใช้ปากของมันโจมตีอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่เจาะด้านบนถ้ำอยู่หลายครั้ง ผนังกว่าครึ่งก็พังทลาย แม้ว่าหลินฮวงและไปจะถอยกลับเข้าไปในถ้ำ เหยี่ยวผาดำก็สามารถเห็นพวกเขาได้จากที่ที่มันอยู่ และเริ่มเจาะเร็วกว่าเดิม ทันใดนั้นเมื่อได้รับโอกาสที่จะเข้าใกล้ พลังโลหิตสองสายก็ถูกยิงออกจากถ้ำ พวกมันคล้ายกับเชือกสองอันที่รัดรอบคอของเหยี่ยว ขณะที่มันใช้หัวของมันทุบกำแพง เหยี่ยวผาดำพยายามดิ้นรน และหลินฮวงก็ได้ใช้โอกาสดังกล่าว เพื่อก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ก่อนที่มันจะสามารถหนีไปได้ หลินฮวงเล็งปืนเข้าไปที่ตาซ้ายมัน และยิงกระสุนรัว4นัด ปัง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  ตาซ้ายของเหยี่ยวผาดำระเบิด มันหยุดต่อสู้กับและทรุดตัวลง พลังโลหิตได้คลายตัวออกจากคอของมัน และเหยี่ยวผาดำก็ค่อยๆตกลงไปจากหน้าผา จากนั้นการแจ้งเตือนของเสี่ยวเฮยก็ปรากฏตรงหน้าหลินฮวง ขอแสดงความยินดีด้วย ท่านได้รับชิ้นส่วนการ์ด monster เหยี่ยวผาดำคูณ1ท่านได้ทำการสังหารข้ามระดับ ท่านได้รับการ์ดคูณ2เป็นรางวัล ไม่ใช่การ์ดเลื่อนระดับสำหรับการฆ่าข้ามขั้นในครั้งนี้หรอ หลินฮวงนึกถึงตอนที่เขาได้รับการ์ดเลื่อนระดับ จากตอนที่เขาฆ่าข้ามระดับ2ระดับ การ์ดรางวัลจะถูกสุ่มให้ทุกครั้ง มันเป็นการยากที่ท่านจะได้รับการเลื่อนระดับถึง2ครั้งในการสุ่ม มันจะดีมากหากฉันสามารถได้รับการเลื่อนระดับอีก เพื่อพัฒนาไปและไทแลนด์ให้กลายเป็นระดับตำนาน ปิงหวางเพียงกลายพันธุ์2ครั้งเท่านั้น และเขาก็ทรงพลังมาก ไปและไทแลนด์จะต้องสุดยอดมาก หากพวกมันพัฒนาไปถึง4ครั้ง ความสามารถของการ์ดอัญเชิญจะถูกจำกัดโดยเจ้าของ หากความสามารถของเจ้าของยังคงเดิม ไม่สำคัญว่าการ์ดจะหายากแค่ไหน ความสามารถในการพัฒนาของ monster ก็จะจำกัดด้วยเช่นกัน สิ่งที่เสี่ยวเฮยพูดก็หมายความว่า ความอ่อนแอของ monster นั้นแท้จริงแล้วเกิดจากเขา หลินฮวงเมินเสี่ยวเฮย และมองไปยังการ์ดคูณ2ที่เขาเพิ่งจะได้รับ มันมีภาพของกองเหรียญทองอยู่ที่ด้านบนการ์ด หลินฮวงขมวดคิ้ว และพลิกไปดูด้านหลังการ์ด การ์ดคูณ2ภายใน1ชั่วโมงที่ใช้งานการ์ดใบนี้ รางวัลจากการฆ่า monster จะเป็น2เท่า การ์ดนี้มันไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่บางทีฉันอาจสามารถใช้การ์ดนี้ เพื่อสะสมชิ้นส่วนการ์ดให้มากขึ้นเมื่อฉันพบกับ monster ที่ฉันชอบ หลินฮวงพึมพำกับตัวเอง จากนั้นเขาก็หยิบตลับกระสุนเกอีเกิล17 ออกมา มันว่างเปล่า ฉันควรจะซื้อกระสุนให้มากกว่านี้ หลังจากที่เขาบรรจุกระสุนปกติเข้าไป เขาก็เก็บปืนไว้ในช่องเก็บของของเขา ท้องฟ้าเริ่มมืด ไปเริ่มที่จะขุดลึกเข้าไปในถ้ำเพื่อให้พวกเขาสามารถพักผ่อนได้ เนื่องจากถ้ำมันมีขนาดเล็กเกินไป หลินฮวงจึงไม่สามารถเรียก monster ทรายออกมาได้ และไปเองก็จำเป็นต้องเฝ้ายามแทน หลินฮวงนอนหลับอย่างสบาย และตื่นขึ้นมาประมาณ7 โมงเช้า การเดินทางของพวกเขาล่าช้า เนื่องจากพวกเขาได้เผชิญหน้ากับฝูงห่านขนขาวตอนบ่ายเมื่อวาน เขามีเนื้อแห้งและน้ำบางส่วนที่เก็บไว้สำหรับมื้อเช้า ก่อนที่จะเริ่มออกเดินทางกลับไป หลินฮวงมีพลังกายที่ดีในเช้านี้ และเขาสามารถปีนเขาได้ 800 เมตรภายใน 5 ชั่วโมง หลังจากที่พักผ่อนสักพัก เขาก็เดินทางต่อก่อนที่จะถึงยามบ่าย 6 ชั่วโมงต่อมา เขาก็สามารถปีนได้อีก 900 เมตร นั่นทำให้เขาปีนมาถึง 7,200 เมตรแล้วในตอนนี้ เขาอยู่ห่างจากยอดเขาเพียง 1,000 เมตรเท่านั้น หลินฮวงพักค้างแรมก่อนที่จะออกเดินทางครั้งสุดท้าย ในที่สุดหลังจากผ่านไป 8 ชั่วโมง เขาก็มาถึงด้านบนที่สูงเหนือระดับน้ำทะเล 8,800 เมตร ในที่สุดฉันก็มาถึงแล้ว หลินฮวงตะโกนบนยอดเขาหิมะ เมื่อเขามาถึงจุดสูงสุดของความตื่นเต้น เขาก็ถูกต้อนรับด้วยเสียงจากด้านหลัง มันเป็นแค่เทือกเขาหิมะ นายจำเป็นต้องตะโกน หลินฮวงหันไป และเห็นชายหนุ่มผมสั้นคนหนึ่งยืนอยู่ด้านหลังเขา เขาดูเหมือนจะอายุเท่ากับหลินฮวง แต่สูงกว่า นายคือใคร หลินฮวงสงสัยก่อนจะถาม นายมาจากสมาคมนักล่า ฉันได้เข้าร่วมการประเมินเช่นนาย ชายผมสั้นตอบด้วยท่าทางไร้อารมณ์ นายคือคนที่เปิดฉากยิงเมื่อ2 วันก่อน ใช่ มันคือฉัน หลินฮวงยอมรับและถามอย่างอยากรู้ นายมาถึงเร็วกว่าฉันได้ไง ฉันมาถึงที่นี่ในวันแรกด้วยการขี่เหยี่ยวผาดำมา มันใช้เวลาเพียง2 ชั่วโมง ชายผมสั้นมองมาที่หลินฮวงและกล่าว หากฉันเดาไม่ผิด นายได้ฆ่าเหยี่ยวผาดำไปใช่ไหม นายเองก็เป็นผู้ควบคุมเช่นกัน ทำไมนายถึงต้องการโจมตีฉัน หลินฮวงเริ่มกังวล มันง่ายมาก ฉันไม่ต้องการให้ใครอื่นผ่านการประเมินนี้นอกจากตัวฉัน นั่นคือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงลังอยู่ที่นี่ ฉันได้สั่งให้เหยี่ยวผาดำโจมตีทุกคนที่พยายามปีนเทือกเขาหิมะ เพื่อทำให้พวกนายยอมแพ้ แต่เนื่องจากนายได้มาถึงที่นี่แล้ว มันก็ไม่จำเป็นต้องรออีกต่อไป เขาหันกลับไปและเดินไปยังเต็นท์ที่อยู่ไม่ไกล เขากล่าวต่อ ฉันจะล้างแค้นให้กับเหยี่ยวผาดำ แต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลา นายได้บ่มเพาะแวมไพร์ที่ดี แต่นายยังคงอ่อนแอเกินไป นายไม่คู่ควรที่จะเป็นคู่มือฉัน จากนั้นเขาก็เก็บเต็นท์โบกมือเขา และนกยักษ์สีเลือดก็ปรากฏออกมาจากอากาศที่บางเบา ชายผมสั้นได้กระโดดไปบนหลังของมอนเตอร์อินทรีแดง มันกระพือปีกของมันและล่อนไปยังด้านล่างของหน้าผา